สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญชรส ศรีสมบัติ รับหน้าที่เป็นพิธีกรในงานวันอาสาฬหบูชาและงานวันเข้าพรรษาค่ะ ในวันนี้ช่วงเช้าคุณครูได้ให้นักเรียนสวดมนต์และร่วมกันหล่อเทียนพรรษาค่ะ ส่วนในช่วงบ่ายนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ได้มาถวายเทียนพรรษาที่วัดยานนาวาค่ะ เราไปรับชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
นางนิชา ขออาพัด ผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้เป็นประธานในพิธีหล่อเทียนพรรษา เนื่องในวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีข้าราชการ ครู และนักเรียน ร่วมกันหล่อเทียน และนำต้นเทียนพรรษา พร้อมทั้งปัจจัยที่พุทธศาสนิกชนร่วมกันทำบุญถวายแด่พระธรรมวชิรโมลี เจ้าอาวาสวัดยานนาวา เพื่อสืบสานประเพณี วัฒนธรรม วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาของชาวพุทธสืบไป
ขยันอ่านหนังสือ ใครขี้เกียจอะไรมันจะเกิดแต่ที่นี่ ปัญญาไม่เกิดแน่ได้ ไม่เกิดแน่นอน ยะถาวาริวะหา
ในวันหยุดที่จะถึงนี้อย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่มาทำบุญใส่บาตรกันด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมทำความดีละเว้นความชั่ว และทำจิตใจให้บริสุทธิ์ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันเด็กหญิงแกชลศรีสมบัติต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ